พี่น้องชาวอีสานที่เฮานี่จะหาอยู่หากินกับลำน้ำทุกลำน้ำเป็นหัวใจของพี่น้อง ซึ่งมันเป็นหม้องหาอยู่หากิน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตั้งแต่ บรรพบุรุษ ถ้าเฮาบ่มีน้ำเนี่ยเฮาสิอยู่บ่ได้ ไฟนี่ยังเป็นอันดับสองในการบริโภค น้ำนี่จะต้องมี ให้เฮานี่หลังจากเฮาเฮ็ดให้เพิ่นแล้วเฮาก็ต้องลอยลงไปในลำน้ำเพื่อบูชาเพิ่น ลำน้ำพองในอดีตแต่ก่อนนี่มันจะเป็นวังพี่น้องโบราณผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็เขาเอิ้นว่าปั้นฝายเป็นฝายแบบธรรมชาติเพื่อกักน้ำไว้ถ้าใช้ กับปัจจุบันนี่มันจะมีความแตกต่างกันซึ่ง คำว่าฝายเนี่ยมันจะมันเป็นฝายขนาดใหญ่ลงทุนไปหลายล้านหลายสิบล้าน แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำกับชุมชนเนี่ยมันจะต้องอยู่คู่กัน น้ำในเฮาแต่ละพื้นที่นี่รู้สึกว่าการดูแล แบบวิถีชุมชนแต่เก่า ก็ก็ดูแลกันดีแต่ปัญหาเฮา คือปัญหาโรงงานอุตสาหกรรมก่อนหน้านั้นนี่สภาพน้ำมันบ่เป็นแบบนี้ ถ้าเฮาเบิ่งน้ำจังซี่มันจะใสจะเหลียวลงไปข้างล่างเนี่ยลึกลงไปเนี่ยจะมองเห็นลงไปข้างล่างเห็นเห็นโคลนเห็นตมข้างล่างเลยซุมื้อนี่มันจะบ่เป็นแบบนั้นอันนี้นี่มันบ่แม่นมันบ่แม่นใสอันนี้มันดำอยู่ข้างล่างมันก็เฮ็ดให้เฮาที่เฮาเชื่อใจบ่ได้ว่าจะบ่มีสารเคมี
ลำน้ำพองเนี่ยเป็นลำน้ำที่มีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลายหลายหลายแหล่งนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีผลกระทบบ้าง ไม่มีผลกระทบบ้างนะครับ แต่เนื่องจากว่าปัญหาหลักของเราก็คือว่าเรื่องอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะเกิดจากว่า น้ำที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีปริมาณมาก อาจจะส่งผลกระทบแม้ว่าจะได้มาตรฐานนะครับ แต่ว่าเรื่องของมาตรฐานเราเนี่ยเรายังไม่ได้กำหนดเรื่องของปริมาณ ที่จะบอกว่าลำน้ำพองเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถรองรับของเสียได้
ประมาณปีสามห้า มันมีปัญหาจากถังโมลาดก็คือถังกากน้ำตาลของโรงงานน้ำตาลที่อยู่ เลยไปหน่อยถังมันแตก แล้วก็กากน้ำตาล หลายตันได้ไหลลงสู่แม่น้ำ ปลาไม่มีที่หายใจก็ตายเป็นร้อยตันอยู่นะสมัยนั้นนะทำให้ปลามันก็ สูญพันธุ์ไปเยอะ ปีสามหกเนี่ยโรงงานเยื่อกระดาษฟีนิกซ์เนี่ยก็ปล่อย น้ำเสียลงมาเยอะ แล้วก็ทำให้น้ำพองปลาตาย ขึ้นอีก ซึ่งตอนนั้นกรมโรงงานก็สั่งให้ปิดโรงงานชั่วคราว นะครับมันรุนแรงถึงขั้นนั้นนะครับน้ำทิ้งจากโรงงานที่ ที่เขาว่าบำบัดแล้ว แล้วปล่อยลงน้ำปล่อยทั้งวันทั้งคืน ซึ่งเขาจะปล่อยผ่านโครงการ โปรเจกต์กรีนโครงการปลูกยูคาที่ร่วมกับชาวบ้านเนี่ยจ่ายค่าประกันให้ชาวบ้านไร่ละพันต่อปี สิบไร่ก็ได้หมื่นนะครับแล้วก็เขาจะปล่อยน้ำจนต้นไม้ นาข้าว ต้นไม้ธรรมชาติในไร่นานาข้าวไร่อ้อยอะไร เสียหาย ก็เกิดร้องเรียนกันประท้วงขึ้นมาในปีสามแปดประท้วงขอเรียกค่าร้องค่าชดเชยนะครับเรียกร้องค่าชดเชยก็มีการจ่ายค่าเขาเรียกค่าค่าเยียวยานะเขาไม่เรียกค่าชดเชยนะเขาไม่ยอมรับ ว่ามันเป็นมาจากโรงงานฟินิกซ์ ตอนนั้นประมาณสัก เกือบสองล้านนะครั้งครั้งแรกชาวบ้าน ก็รวมตัวกันเป็นเครือกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูลำน้ำพองตั้งแต่สมัยนั้นปีสามแปดจนมาถึงปัจจุบัน ปัญหาที่หนักที่สุด ก็คือเรื่องกลิ่น แล้วก็เรื่องน้ำทิ้ง เพราะน้ำทิ้งทางทาง มาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ย มันไม่ใช่มาตรฐานเกษตรมันต่ำกว่ามาตรฐานเกษตรเพราะเวลาประชุมเรื่อง อี ไอ เอ ของโรงงานฟินิกซ์เยื่อกระดาษเนี่ย มันก็ผ่านมาตรฐานทุกรอบ
ตอนนี้คือมันหนักเรื่อง มลพิษ กลิ่น ฝุ่น เสียง น้ำมันเสียเนี่ยหนึ่งละมันเป็นสารที่สะสมที่เรามองไม่เห็น ถ้าเรากินเข้าไป มันจะสะสมในร่างกาย คือเรายกตัวอย่างเรื่องเรื่องปลาก็แล้วกัน ยกตัวอย่างปลาไหล เราจะไป เราจะไปแบบ เปรียบเทียบกับที่อื่นกับที่นี่ เราจะเอาปลาปลาไหลมาต้ม ที่อื่นมันจะเนื้อเปื่อยไง แต่ที่นี่มันจะเป็นปลาที่ตายด้านเลย ต้มนานนานกว่าที่อื่น แต่ตรงนี้มันก็ยังแข็งด้านอยู่ น้ำแถวนี้ก็คือพูดตรงๆเลยแถวนี้ถ้าเป็นปลาบึงโจดหรือว่าผักที่ที่อยู่ในรอบบึงโจดเขาจะไม่ค่อยซื้อกัน ต้องเอาไปขายที่อื่น ข้าวเนี่ย ที่อยู่แถวนี้มันจะมีกลิ่น ถ้าเขาเอาน้ำส่วนมากเขาจะไม่เอาน้ำในบึงโจดแต่คนที่เขา หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเอาเข้าสูบเข้านา ทีนี้การสูบเข้านาเนี่ย ถ้าเป็นน้ำแดงๆเนี่ย เขาจะไม่กินเลยนะ คนแถวนี้เขาจะไม่กิน อยู่บริเวณริมริมห้วยโจดเขาจะไม่กิน เขาจะขายหมดเลยนะ เขาจะไปกินข้าวที่อื่น ซื้อข้าวที่อื่นกิน เพราะว่าหนึ่งมันมีกลิ่นสองเม็ดมันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เหมือนกับมันมีสารที่แบบไม่ให้เติบโตอ่ะ แต่กรณีวัวเนี่ย หนึ่งตามที่คนเลี้ยงวัวที่เป็นเครือข่ายเราในการดูเนี่ยเขาวัวเขาจะ เมื่อก่อนเขาจะหัวปีท้ายปี แต่ตอนนี้สี่ปีห้าปีก็ไม่มีลูก บางตัวก็เป็นหมันไปเลย รายได้ของชาวบ้านที่ ที่เขาเลี้ยงเนี่ย มันจะ drop ลง drop ลงก็คือรายได้เขาหายไป
น้ำเสียจะไหลลงลำห้วยโจดแล้วก็ลงมาสะสมอยู่ที่บึงโจดซึ่งบึงโจด ตรงนี้แต่ก่อนมันก็เป็นลำห้วยสาธารณะที่ชาวบ้านได้ อาศัยหากินแล้วก็อาศัยน้ำที่ทำในการเกษตรได้แต่ทีนี้ปัญหาของน้ำเสียซึ่งไหลจากห้วยโจดนี้ลงมาสะสมที่บึงโจดเนี่ยมันมันเป็น มันเป็นน้ำเสียที่ที่เราก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่ตรง ตรงน้ำเสีย สะสมมานาน สามสิบถึงสี่สิบ ปี มันก็เลยมีปัญหาเรื่องน้ำเสียน้ำเน่าการเกิดปัญหาน้ำเน่ามันก็มี มาตั้งแต่ปีสามห้าแล้วอยู่แบบลำบากนะกับกับกลิ่นกับไอ้เรื่องน้ำนะคะก็เลยมีการเก็บตัวอย่างไปตรวจ แล้วก็มีเก็บตัวอย่างดิน นะคะดินแล้วก็ปลา ปลาตามลำพองแล้วก็มีมีไข่ไก่ ก็เก็บไปตรวจแล้วก็ตรวจอยู่ประมาณประมาณปีหนึ่งเราได้ผลมากับมูลนิธิบูรณนิเวศว่ามันมีสารที่เกินค่ามาตรฐานอยู่ผิวดิน แคดเมียม ที่เกินค่ามาตรฐานแล้วก็มีสารหนูมีปรอทอยู่มั่งเราก็ได้เก็บตัวอย่างไข่ไก่ไก่ที่มันคุ้ยเขี่ย คุ้ยเขี่ยฝุ่นฝุ่นที่ที่ทางโรงงานเขาบอกว่าเป็นปุ๋ยก็ปรากฏว่ามันก็มันก็มีสาร ที่ก่อมะเร็ง ปนเปื้อนอยู่ เก็บอยู่เจ็ดตัวอย่างภายในเจ็ดตัวอย่างเราเจออยู่สี่ตัวอย่างที่เกินค่ามาตรฐาน คือมีนิกเกิลสารหนู แคดเมียมตะกั่วแต่ทีนี้ การขุดลอกก็ยังไม่ยุติคนจังหวัดขอนแก่นเนี่ย <coughs> ใช้น้ำตรงนี้ทั้งหมดเราก็กลัวก็เกรงมันจะเกิดอันตราย
เราก็อยากเข้ามามีส่วนเนาะในการแบบว่าเออดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือมันมีผลกระทบหลายๆอย่างเมื่อก่อนนะเนาะอย่างการ ปลาในน้ำวัชพงวัชพืชแล้วก็การทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลกระทบกับการดำรงชีวิตของเราเยอะเมื่อก่อนพอเรามาทำตรงนี้พวกน้ำที่เคยเสียหรือว่าอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะได้ปรับเปลี่ยนขึ้นมา ตรงนี้เป็นปากบึงโจดนะคะ ปากบึงโจดก่อนที่จะลงไปสู่ลำน้ำพองนะคะ อันนี้ตัวแรกเป็นอุปกรณ์วัดค่า อี ซี ในดินนะคะเราจะมาดูกันว่ามันจะออกเลขอะไร ตัวแรกนะคะที่เราวัดมานะคะ ก็คือจะเป็นค่า อี ซี ในดิน หนึ่งจุดห้าแปด อุณหภูมิ สามสิบจุดสอง องศาค่ะ ค่า พี เอช ในดินวันนี้ก็คือ เจ็ดจุดสี่หก ค่ะ ตัวที่สามก็จะเป็นค่าความเค็มในน้ำนะคะ ค่าความเค็มในน้ำวันนี้เราวัดได้อยู่ที่ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นค่า พี เอช ในน้ำ ค่า พี เอช ในน้ำวันนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบจุดสอง ค่า พี เอช จะเป็น เจ็ดจุดห้าเก้า นะคะ โดยปกติแล้วส่วนมากตรงนี้ก็คือจะก็จะมีค่าที่สูง แต่วันนี้อาจจะด้วยความที่ว่าน้ำมันเยอะ มันก็เลยอาจจะแบบคือเจือจางไป ทุกครั้งที่เราตรวจเราก็จะส่งเข้าไปนะคะ ทาง เอ่อ หน่วยงานที่รับผิดชอบ เขาก็จะประเมินให้ว่า เอ่อ ค่าปกติหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรต้องแก้ไขต้องดำเนินการต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราไม่แก้ไขไม่ช่วยกันดูแล มันก็จะส่งผลเสียกับเราเยอะ การดำรงชีวิตเราก็จะแย่ลง
ธรรมชาติตรงนี้มัน มันดูแลตัวเองไม่ได้แล้วมันเกินการที่ที่จะมาดูแลตัวเอง คือ คนเราต้องต้องแก้ไขแล้วล่ะเพราะพื้นที่ตัวนี้อดีตที่ผ่านมามันอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศมันมันดีมากการล่มสลาย คือที่ที่เล่ามาทั้งหมดแทบจะทุกอย่างเลยนะ ชีวิต ก็สูญเสีย เอ่อการเกษตรเราก็สูญเสีย ปัจจุบันมันมีอย่างเดียวคือมลพิษ เราหาอยู่หากินไม่ได้ ไม่ได้ไปว่าแผนพัฒนาของรัฐนะ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ทำอะไรมาที่เกิดโรงงานที่บอกว่าจะมันเจริญเนี่ย มันไม่จริงความเจริญความเจริญเขาก็เจริญของของนายทุน ของผู้ประกอบการที่ร่ำรวยแต่ถามว่าในพื้นที่ ได้อะไรได้แต่หนี้สิน ดิ้นรนปากกัดตีนถีบ เรื่องการที่จะฟื้นฟู พี่คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะที่จะให้มันกลับไปเหมือนเดิม มันกระทบอย่างเงี้ย แบบนี้ อย่าทำเพิ่มได้ไหม เออให้มันหยุดแค่นี้ได้ไหม ในเมื่อโรงงานยังมี อุตสาหกรรมยังอยู่ ไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมไม่หากให้รัฐมองเห็น ความสำคัญแต่ผู้ประกอบการให้มองเห็นหัวชาวบ้านมั่งที่อยู่ในพื้นที่เขาจะอยู่อย่างไรในอนาคต ถ้ายังมีอุตสาหกรรมเข้ามาเรื่อยๆ